มามีขา
ค่ะ
ล่าสุดได้คนมงมาแล้ว
เออ
แล้วก็เรียกได้ว่าแบบสมใจแฟนนางงามทั่วโลกเลยเป็นไงบ้างคะ
ได้ โอ้โห ช่วงนี้ดังมากดังมากรู้สึก happy ค่ะ
เออ
ทุกคนก็ enjoy นะสนุก
เออ แล้วอย่างล่าสุดเมื่อคืนก็ทำยอดให้พี่ณวัฒน์ได้ไปถึงล้านบาทล้านสองแสนเลยเออ
ล้านสองโอ้โห ดีค่ะ แบบนี้ป๊าป๊า happy ค่ะ
เออ แล้วส่วนตัวหมามีเป็นยังไงบ้างคะพอได้ได้อินเดียมาเป็น home track ของ เอ็ม จี ไอ ปีนี้
เออรู้สึกแปลกใหม่ แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อตรงใจทุกคน
อืม
แต่ว่ายังเดี๋ยวก็รอดูไปน้องเขาจะได้เอ่ออะไรเปิดเปิดเผยความสามารถเขาได้มากเพียงไหนอะนะคะมันต้องรอดูไปมันเพิ่งได้อาทิตย์เดียวเอง
อืม อ่า
อ่าใช่ไหม
มามีค่ะหลังจากน้องมูลงมันก็มีดราม่าเนาะทั้งเรื่องของมิสแกรนด์พม่าด้วย
ค่ะ
อันนี้มันส่งผลกระทบต่อองค์กรเรายังไงบ้างคะที่ผ่านมา
เออส่วนใหญ่แล้วก็เป็นพวกคอมเมนต์มากกว่าที่จะมีผลกระทบนะคะ แต่ว่าคอมเมนต์จากทั่วโลกเนี่ย
อืม
เขาก็ดูไปในทิศทางเดียวกันว่าเอ่อการประกวดเนี่ยค่อนข้างสมมง
อืม อืม
มันมีก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะคะปีนี้เอ่อทุกทุกเอ่อตำแหน่งที่ได้อะก็สมมง
อืม
แล้วก็ถูกใจทั้งทั้งแฟนคลับชาวไทย ทั้งแฟนคลับต่างประเทศ
อืม
แฟนคลับที่เคยเป็นแบบไม่พอใจเราก็ไม่มีไม่มีใครค้านนะคะดังนั้นดังนั้นการประกวดปีนี้ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างมากนะคะ
อืม
ณวันที่แบบเกิดณวัน final ของนี้ตกใจไหมคะว่ามันเกิดเหตุชุลมุนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
พอดีกลับบ้านไปแล้วมาดูมารู้สึกมาดูตอนตอนถึงบ้านแล้ว
อืม
ก็นั่งดูข่าวอยู่เกือบสองชั่วโมงว่าเออเอ๊ะมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะนะคะ ก็เห็นตามตามที่ทุกคนทุกคนเห็น
อืม
แต่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเขาว่าเป็นเพราะอะไรอะอย่างนี้ละกัน เพราะว่าตำแหน่งรองอันดับสองอ่ะมันก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สูงนะคะแล้วก็สำหรับพม่าเขาส่งมาสามปี ปีแรกเขาก็ top ยี่สิบ
อ่า
ปีที่สอง top first runner up
อืม
ปีนี้ second runner up คุณอย่าลืมนะ ไอ้ Miss Grand International ของเราเนี่ย หัวกะทิทั้งนั้นเลย
อ่า
top ยี่สิบเนี่ยถือว่าคุณสุดยอดมาก
อืม
แค่ top ยี่สิบเนี่ยทุก คุณเชื่อไหมมามิเดินลงอ่ะ มาจากเวที
อืม
คนที่ไม่ติด top ยี่สิบเขามา congratulate ด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส
อืม
เขา happy กับคือถ้าเราแค่จบสามารถจบการประกวดได้นี่นะถือว่าเราเราชื่อเรานี่ติดแล้วนะ เพราะเนื่องจากว่ามันจะอยู่ในใน YouTube ตลอดชีวิต
อืม
คุณเป็นส่วนหนึ่งของแกรนด์ตลอดชีวิต แค่เขามีบางคนเนี่ยแค่เขามีมีความสามารถว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเขาก็ happy
อืม
ทำไมรองอันดับสองถึงไม่ happy
อืม
เป็นเพราะอะไรไม่เข้าใจใช่ไหมคะ
มามีเองอยากอธิบายหรืออยากจะบอกอะไรทางแบบว่าแฟนคลับพม่ารวมไปถึง
เออ
เอ็น ดี ไหมคะ เพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาอะสมควรที่จะต้องได้รับรางวัลทั้ง Popular Vote แล้วก็ชุดประจำชาติด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยพี่วัดอธิบายแล้วใช่ไหม
อืม
เออชุดประจำชาติเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเสียงโหวตสูงสุดชนะ อย่างนั้นเขาเรียกเขาเรียก
อืม
popular vote สำหรับ
อืม
ถ้าเกิดอย่างนั้นการการการที่เราจะอธิบายวิธีการที่เราจะเอาผู้ชนะเนี่ยมันจะต้องเขียนบนนั้น แต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่คิดว่าเออความเข้าใจของเขาว่าผิด
อ่า
แต่ว่ามันเขาไม่ควรจะเข้าใจผิด เพราะว่าเขาไม่ได้ส่งครั้งแรก
อืม
เขาส่งเป็นครั้งที่สามแล้ว
อืม
ตัวเราไม่เข้าใจว่าเขาไม่เข้าใจอะไร
อืม
มันมันครั้งที่สามประกวดครั้งที่สามแล้วนะคะ
อืม
กฎมันก็เหมือนเดิมอะค่ะ
อืม
มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงทำไมทำไมถึงได้คิดว่า แล้วมีมีความรู้สึกว่าเขาไม่ควรจะไปไปพูดให้น้องเขาเข้าใจผิด
อืม
เพราะน้องตอนน้องเขาอยู่บนเวที ตอนแค่เป็น second up
อ่า
เขาก็ยังอยู่บนเวที
อ่า
มันต้องไปมีใครเรียกเขาลงมาถูกไหม
อืม
แล้วก็ไปพูดอะไรสักอย่างให้เขาทำให้รู้สึกไม่ไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนี้กลายเป็นน้องเขาเข้าใจผิดไปหมดเลยว่าว่าเออเขาทางเราเนี่ยเป็นการประกวดที่ไม่แฟร์
อืม
เนื่องจากเขาดูจากแค่ยอดโหวตแต่ซึ่งมันไม่ใช่เราพยายามอธิบายให้หลาย ๆ ครั้งแล้วพี่วัดอธิบายแล้ว
อ่า
ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ทราบว่าจะว่ายังไง
อืม
อืม
เหมือนเขาจงใจที่อยากจะ discredit เราด้วยไหมคะเพราะเหมือนเขาเอาออกมาพูดทั้งในเรื่องแบบ
เป็นเป็นอย่างนั้นเป็นไปได้
การที่มีทีมงานติดต่อไปหลังบ้านเรื่องโหวตเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
มันมันก็เป็นไปได้ค่ะแต่แต่แต่มามีคิดเข้าใจว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของแฟนคลับ
อืม
พม่านะเพราะว่าเอ่อดูจากเอาอย่างนี้อยากจากยอดยอด
อืม
follower ของเรามามีเนี่ยเอ่อคน
อ่ะ
follow เป็นเป็นพม่าเยอะ
อืม
ส่วนใหญ่ยังอยู่กับเรานะคะมีแต่คนใหม่ ๆ ที่มา follow ปีนี้ออกไป
อ่า
คนคนที่อยู่กับมามีเป็นแสนนะ
อืม
คนที่เป็นคนพม่าก็คิดว่าพม่าเข้าใจเราเยอะ
อ่า
เยอะค่ะ ไม่ใช่ว่าทั้งหมดไม่เข้าใจเป็นไปไม่ได้
อืมค่ะ
คือคนพม่าที่เข้าใจอะเข้าใจค่ะ
อืมค่ะ
พม่าที่ไม่เข้าใจก็คือสงสัยเราต้องทำความพยายามเข้าใจค่ะ
ค่ะมามีค่ะแล้วล่าสุดมันก็มีกระแสออกมาว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่าลิขสิทธิ์ของพม่าเนี่ยจากคนเดิมกลายมาเป็นของนีนีเลยเลย
ค่ะ เออ ทั้งวันเลย วันนี้วันนี้ทั้งวันเลย
สรุปยังไงคะ
<laughs> คือคืออย่างนี้เอ่อตอนนี้มีมีคนมา request นะคะมีสามราย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้กำลังรีวิวอยู่ เพราะว่าของเราเป็นลักษณะ bidding
อืม
bidding ก็คือเอ่อใครเสนอราคาที่สูงสุด แล้วก็มีมีโปรเอ่ออะไรเขาเขาต้องมีโปรเจกต์มาให้เราอะรีวิว
อืม อ่า
แล้วเราก็จะจะประเมินจากจุดตรงนั้นแต่ว่ามีคนที่นี่นี่แนะนำไหมมี
ค่ะ อ่า
แนะนำมาแต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้นี่
อ่า
อ่าก็จะเป็น investor เป็นผู้ลงทุนอ่า
อ่า อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ในอนาคตถ้าเกิดว่าผู้เอ่อคนที่นีนีแนะนำมาเนี่ยเขาจะให้นีนีนั่งก็ได้ถ้าเกิดเขาสามารถบิด้ได้
ก็ได ก็ได้ก็ได้ก็ได้ แต่ว่าหน่อยนีนี่น่าจะไม่ได้นั่งเต็มมั้งลักษณะนี้
<laughs> เออ
แต่ว่าน้องเขาก็น่ารักเขาก็พยายามช่วยคือตัวน้องเขาก็อย่างที่พี่วัดบอกอะเราเรารับทราบปัญหาน้องมาตลอด
อ่า อ่า
ตั้งแต่เขามงไปที่แล้ว อ่า อันนี้อันนี้ทางเรารับทราบเขาก็น้องเขาก็ค่อนข้างเก็บ
ค่ะ
ทั้งหมดไว้เขาไม่เคยพูดอะไรเลยเขากับเขาพูดกับเรานะเขาพูดกับมามีเขาพูด
อ่า ค่ะ อืม
น้องเขาเป็นคนมี sixth sense นะ
อ่า
นี่นี่นี่เขาเป็นเป็นเขามีคนที่เป็น sense ประหลาดมากแต่ว่าเป็นเป็นคนที่มีมีออร่าในตัวด้วย
อ่า
แล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้างเขาจะไม่พูดในสิ่งที่จะไปทำร้ายคนอื่นนะคะแต่ถ้าเกิดเขาแล้วแต่เขาอ่ะเขาจะมีแถลงข่าวที่พม่าเขาคงจะพยายามเคลียร์เรื่องมั้งคะ
อ่า อืม
ก็คงจะเป็นลักษณะนั้นแต่แต่ว่านี่นี่ถือถือลิขสิทธิ์ขอไหมไม่ใช่ไม่ใช่ต้องขอปฏิเสธมีคนขอมาเดี๋ยวตอนนี้ขอเวลารีวิวนิดนึงนะคะอ่าแต่ว่ามีรับรองทั้งเขมรทั้งพม่าปีหน้ามีแน่อ่ะ
ไม่ใช่ อ่า อ่าแต่ก็
อ่ะ
แต่ณตอนนี้ยังไม่มีใช่ไหมคะ
คือยังไง
ตอนนี้เอาเอาเป็นว่าตอนนี้กำลัง
ยังไม่มีใครได้
request เรากำลังรีวิว
อ่าแต่คือยังไงเนี่ยไม่ใช่นีนีอ่ายังไม่ได้มาทงเป็นนีนี
อ่า วันนี้ยังไม่ได้ฟันธงไม่ได้ฟันธงให้คนนีนีไหมยังไม่ฟันธงด้วยอ่านะคะอย่าง
อ่า ก็คือต้องรอติดตามกันไปอีกทีนึง
ใช่ใช่ใช่ขอเวลาหน่อยเพราะว่ามันเพิ่งมาวันสองวันเองนะคะให้โอกาสเขาได้ได้แบบทำ
อ่า
proposal มาอะไรอย่างนี้ขอพิจารณาหน่อยค่ะ
ค่ะ อยากให้หมามีช่วยรีวิวมิสแกรนด์อินเดียหน่อยค่ะ เอ็ม จี ไอ ของเราคนล่าสุดเพราะว่าหลายคนก็ค่อนข้างประทับใจในความน่ารักของน้องมากๆเลย
อ่า น้องเป็นคนน่ารักมาโดยตลอดนะคะเขาค่อนข้างจะนอบน้อมค่อนข้างจะเป็นเอเชียแล้วก็แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ อืม
ไม่ได้เป็นอินเดียมากแต่ว่าผสมเป็น international ด้วยค่อนข้างกล้าในการที่จะออกความคิดเห็นในการที่จะพูดคุย
อืม อืม
นะคะแล้วคนเห็นเขาก็ต้องรักเขาเพราะว่าเขามีเป็นคนมีเสน่ห์อ่านี่นี่ความเห็นส่วนตัว
อืม ค่ะ กับเรื่องหลังบ้านล่ะคะแบบนี้ตอนน้องเก็บตัวน้องเป็นยังไงบ้างเพราะว่าพี่ณวัฒน์ก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าคะแนนเก็บตัวมันก็มีส่วนเหมือนกันกับกับผลที่จะเป็นผู้ชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คะแนนเก็บตัวเพราะมันต้องดูทุกวันนะคะนะคะเอ่อตัวน้องเนี่ยทำค่อนข้างคืออย่างนี้ไอการประกวดครั้งนี้ปรากฏว่าทุกคนน่ะมันค่อนข้างเสมอตัวตลอดเวลา
อืม อืม
บางคนจะแบบบางคือเป็นการตัดสินที่ยากมากเนื่องจากว่ามันไม่มีใคร perfect
อืม
คนนี้สวยคนนู้นฉลาดคนนี้เก่งคนนู้นเดินดีมันจะเป็นอย่างนี้สลับสลับกัน
อ่า
ส่วนส่วนน้องน้องเรเชลก็เหมือนกัน <laughs> บางวันก็เดินดีแรกๆเดินก็เดินไม่ค่อยได้แต่ว่าวัน final ก็ทำได้ดี
อ่า
คือคือคือเราค่อนข้าง top ยี่สิบวันสุดท้ายก็ยังก็ยัง ยากมากที่จะดึงว่าใครเป็นที่หนึ่งดังนั้นเนี่ยมันจะต้องแบบว่า top สิบมันจะต้องมี speech มันจะต้องมีการเดิน final มันจะต้องมี swimsuit ที่ดูอีกรอบนึงมันจะมีการตอบคำถามนั่นแหละที่การตัดสินได้ได้จริงๆเลย pure มาก
อืม
แล้วเขาก็คำตอบเขาก็ทุกคนก็อาจจะน่าจะเห็นด้วยนะคะเพราะว่าทุกทั่วโลกเขาก็เห็นด้วย
อืม
ว่าว่ามันมันเคลียร์
อืม
ใช่ไหมคะเหมาะเหมาะเหมาะที่จะเป็นที่หนึ่ง
จากกระ จากกระแสวันนี้มันถือเป็นการพิสูจน์แล้วว่า เอ็ม จี ไอคือสมม่งจริงๆ
ใช โอ้ happy มากปีนี้คนอื่นไม่รู้ว่าเรา happy กันแล้วกันเออ
เออ ค่ะส่วนตัวหมามีเองหมามีมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆนางงามไม่ใช่แค่นางงามต่างประเทศนางงามคนไทยบ้างคะแบบว่าในเรื่องของการประกวด
ใช่ อ่า การประกวดมิสแกรนด์เป็นประกาการประกวดที่ยากที่สุดในโลก
อืม
จะบอกให้เลยอินเตอร์เนี่ยจริงๆง่ายกว่าไทยแลนด์อีกนะ
อ่า
ถ้าหนูถ้าสำหรับคนไทยถ้าหนูผ่านไทยแลนด์ไปได้หนูก็เป็นสุดยอดหนูจะไม่ไม่บ่นเลยนะการในการที่หนูจะไปประกวดเวทีอื่นเวทีอื่นจะไม่เหนื่อย คนที่ผ่านไทยแลนด์แล้วพอมาประกวดอินเตอร์ก็บอกว่าอันนี้สบายๆนะคะเอออันนี้เป็นเป็นปกติ
อ่า
สำหรับแฟนๆคนไทยเอ่อสำหรับผู้เข้าประกวดนะอยากให้ประกวดอย่าไปคิดว่าตัวเองต้องชนะ มันเป็นแพลตฟอร์มที่คุณมามาปรับพัฒนาความสามารถของคุณ การประกวดครั้งนี้กับประกวดครั้งหน้า ถ้าเกิดปีนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรมาประกวดซ้ำไปเรื่อยๆ ยิ่งประกวดจะยิ่งเก่งค่ะ ดังนั้นเนี่ยเชิญมาประกวดที่คนยิ่งเก่งเนี่ยเรายิ่งชอบ เพราะว่าการตัดสินเราไม่ชอบตัดสินง่ายๆ เราชอบตัดสินแบบนึกออกไหมขับเคี่ยวอ่ะแล้วแฟนๆมันก็จะได้สนุกด้วยไง
เออ
ดังนั้นเนี่ยเชิญมาประกวดได้ แล้วก็น้องๆควรจะทำเต็มที่
อืม
ถ้าคนมาประกวดแล้วขอขออีกเวอร์ชันที่ไม่เหมือนเดิมทำยังไงที่จะทำให้คุณเอาชายคนอื่น
อืม
เออ อย่างนี้ละกัน
ค่ะ มามีกระซิบบอกได้ไหมคะตอนนี้เริ่มมีแบบว่ามองเล็งเจ้าภาพหรือยังคะสำหรับปีสองพันยี่สิบห้า
อ๋อมีมีมาหลายเจ้าค่ะเออแต่ปีนี้เดี๋ยวขออนุญาตต้องรีวิวเยอะๆ กลัวจะมีปัญหาเหมือนเดิมเออแต่ว่าแต่ว่าที่เข้ามาใน
เออ
list อะเป็นประเทศที่ค่อนข้างพัฒนา
อืม อืม
ดังนั้นไอ้ปัญหาเดิมๆอะคิดว่าน้อย
อืม
แต่ทีนี้ต้องดูดูดูว่าเออ ขอดูอีกทีละกันว่าเขาแบบเต็มที่แค่ไหน
อืม
มันต้องคุยเยอะอะค่ะ host มันไม่ได้คุยแบบวันเดียวจบ
มันมีมันพี่ณวัฒน์ได้เล่าถึงอ่าที่ว่าทางเขมรเขาติดต่อ มาขอโทษหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ได้ยินเลยอะค่ะเป็นมาจากไหนอะ
เออ พี่ณวัฒน์ไปพูดในรายการล่าสุดแล้วเหมือนว่าเขาพยายามติดต่อมาแต่พี่ณวัฒน์ก็คือยังไม่ได้มีการคุยไม่ได้มีอะไร
ค่ะ อ๋อติดต่อแกมั้งเพราะไม่ได้ติดต่อทางแบบนี้เลย
อ่า
ไม่ไม่ได้มาทางนี้
อ่า
อ่า <laughs> อาจจะคุยกับแกแต่ไม่ได้มาทางนี้
โอเค
เออโอเค
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
<laughs> นะคะขอบคุณค่ะ